สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ใจมันรักรถไถซิ่งนะครับ ตอนนี้จะมาลองประชันความแรงความไวนะครับ ตั้งรอบเครื่องอยู่ที่ 1,600 รอบต่อนาทีนะครับ ทั้งสองคันนะครับ M60 แล้วก็ M70 นะครับ เกียร์ที่ใช้ในการประลองครั้งนี้ก็ เกียร์ที่ใช้ก็2เตานะครับ เกียร์2เตาทั้งคู่นะครับ ทั้ง2คันนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ว่ารอบคันไหนจะไวกว่ากันครับ เอาเดี๋ยวมาลองครับ มาเดี๋ยวคันไหนจะไวกว่ากันครับ M70 นำแล้วครับ M70 นำแล้วครับ M60 กำลังขึ้นมาครับ <laughs> ผมว่ารอบก็เท่าๆกันนะครับ เพราะว่าหนีไม่ห่างกันเลยนะครับ ก็อยู่ที่ออกคลัตช์เร็วช้านะครับ ก็ผลสรุปน่าจะเป็นว่า M70 น่าจะไวกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่า ยางจะใหญ่กว่า 2 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวแยกย้ายทำงานครับ ตอนนี้ลองปั่นนานะครับ เดี๋ยวลองไถไล่ผ่าน7นะครับ คันไหนจะไวกว่ากันนะครับ ผมว่าถ้า Kubota M60 ใส่จอหมุน ของ MU57 นะครับ ผมว่าน่าจะคงจะดีนะครับ เพราะว่าจอหมุน MU57 นี่ผมว่าน่าจะทนและแข็งแรงกว่าของติดรถของ M60 นะครับ เพราะว่าผมดูจาก เหล็กที่เขาทำมาแล้วก็ รอบของจอหมุนนะครับ ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่าของ M60 อันเก่าอันนี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นความรู้สั้นๆนะครับ ว่ารอบคันไหนจะปั่นไวกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว ประลองไถไร่นะครับ ดูว่าใส่เกียร์เท่ากันเร่งเท่ากันนะครับ ว่าคันไหนจะไวกว่ากันนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ